สวัสดีครับ นิรันดร์บอลไทยสตอรี่สตอรี่วันนี้คงจะไม่พูดถึงไม่ได้ กับความร้อนแรงตอนนี้กับทีมฟุตซอลทีมชาติไทยที่สร้างผลงานได้อย่างสุดยอด กลบความเศร้าใจที่มี กับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยยูยี่สิบสามทีมชาติไทยและเยียวยาหัวจิตหัวใจแฟนบอลไทยให้ลืมความเศร้าที่ผ่านมาได้ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียว วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความคุ้นเคยกับทีมช้างศึกโต๊ะเล็ก ทีมชาติไทย ว่ากว่าจะมาถึงวันนี้เขาผ่านอะไรกันมาบ้างเผื่อคนที่ยังไม่รู้จะได้รู้และเข้าใจช้างศึกโต๊ะเล็กทีมชาติไทยกัน ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกันเลยนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม ช่องทางเกี่ยวกับบอลไทยช่องนี้ให้มีแรงพัฒนาผลงานต่อไปด้วยนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับกับประวัติและความต่อเนื่องการผ่านเข้าไปเล่นฟุตซอลชิงแชมป์โลก ของช้างศึกโต๊ะเล็กทีมชาติไทย ความต่อเนื่องความสำเร็จของฟุตซอลไทย ฟุตซอลไทยร่วมแข่งขันในระดับนานาชาติภายใต้การดูแลของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ได้ร่วมเล่นฟุตซอลเวิลด์คัพ ได้ถึงเจ็ดครั้งติดต่อกันตั้งแต่ปี สองพัน สองพันสี่ สองพันแปด สองพันสิบสอง สองพันสิบหก สองพันยี่สิบเอ็ด และปีล่าสุด ปี สองพันยี่สิบสี่ โดยปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ทีมฟุตซอลไทยสามารถผ่านเข้ารอบได้ถึงรอบน็อกเอาท์ ส่วนผลงานในระดับเอเชียที่ดีที่สุดคืออันดับที่สองในการแข่งขัน เอ เอฟ ซี ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ สองครั้ง ในปี สองพันแปด และ สองพันสิบสอง ฟุตซอลไทยลงเล่นเกมอย่างเป็นทางการไปแล้วกว่า สองร้อยห้าสิบ นัด ลงแข่งขันในระดับนานาชาติครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง อันดับโลกของฟุตซอลไทยที่ดีที่สุด คืออันดับที่เก้าของโลกตามการจัดคะแนนเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันเก้า เรามาดูประวัติของฟุตซอลทีมชาติไทยกันนะครับฟุตซอลทีมชาติไทยก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันรอบคัดเลือกฟุตซอลชิงแชมป์โลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง การแข่งขันนัดแรกอย่างเป็นทางการคือนัดที่แพ้จีน ห้าต่อสิบสอง ในวันที่สองพฤษภา หลังจากการแข่งขันรอบคัดเลือกทีมชาติไทยก็ไม่มีการแข่งขันเป็นระยะเวลานานถึงเจ็ดปี ก่อนที่จะกลับมาเข้าร่วมการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งเป็นการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียครั้งแรกผลงานของทีมชาติไทยในรายการนั้นคือตกรอบแบ่งกลุ่ม ในปี สองพัน ประเทศไทยได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพในการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียปี สองพัน ที่กรุงเทพมหานคร ในการแข่งขันครั้งนี้ทีมชาติไทยอยู่ ร่วมกลุ่มเดียวกับสิงคโปร์ และอีกสองทีมแกร่งอย่างเกาหลีใต้และคาซัคสถาน แม้ว่าไทยจะเริ่มต้นด้วยการแพ้ให้ทีมชาติคาซัคสถาน แต่ก็สามารถเอาชนะเกาหลีใต้และสิงคโปร์ ทำให้ทีมชาติไทยสามารถเข้ารอบรองชนะเลิศในฐานะทีมอันดับสองที่ดีที่สุด แต่ในรอบรองชนะเลิศทีมชาติไทยแพ้ให้กับทีมชาติอิหร่าน ซึ่งเป็นทีมแชมป์ในปีนั้น ต่อมานัดชิงอันดับที่สามไทยเอาชนะทีมชาติญี่ปุ่นไปด้วยสกอร์ แปดต่อหก ทำให้ทีมชาติไทยจบที่อันดับที่สามในการแข่งขันครั้งนั้น และได้สิทธิ์แข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลกปี สองพัน ที่กัวเตมาลา ในฐานะ สาม ทีมที่ดีที่สุดของทวีปเอเชีย ประวัติในการแข่งขันชิงแชมป์โลก ทีมชาติไทยได้ผ่านเข้ารอบไปเล่นฟุตซอลชิงแชมป์โลกรอบสุดท้ายทั้งหมด หก ครั้งจาก เก้า ครั้ง ปีแรกที่ผ่านเข้าไปเล่นคือปี สองพัน ที่กัวเตมาลาและล่าสุดคือในปี สองพันสิบหก ที่โคลัมเบีย ทีมชาติไทยไม่เคยพลาดการเข้าไปแข่งชิงแชมป์โลกรอบสุดท้ายเลยนับตั้งแต่การเข้าร่วมครั้งแรก นอกจากนี้ไทยยังเคยรับเลือกให้เป็นประเทศเจ้าภาพในการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลกในปี สองพันสิบสอง ซึ่งทุกนัดจัดการแข่งขันที่กรุงเทพมหานครทั้งหมด ทำเนียบหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ถึงปัจจุบันนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสิบสาม ใช้โค้ชไทยอย่างโค้ชบงการพรหมปุ้ย ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสิบสี่ ใช้โค้ชบราซิลชื่อ ซิลวันโย ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ใช้โค้ช ปิเซนเต้ เดลูเซ่ ปี สองห้าสี่เจ็ด ถึง สองห้าสี่เก้า ใช้โค้ชบราซิล เจลาซิโอ เดคาสโต ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ใช้โค้ชไทยอย่างโค้ชพัทยาเปี่ยมคุ้ม ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ใช้โค้ชปูปิส ชาวสเปน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ใช้โค้ชชาวฮอลแลนด์ชื่อวิกเตอร์เฮอร์มัน และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ใช้มิเกลโรดริเกซ กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ ใน สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใช้ปูปิส ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใช้โค้ชไทยอย่างลักพลสายเนตรงาม และ สิบ กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ถึง หนึ่ง ธันวาคม สองห้าหกหก ใช้โค้ชสเปนอย่างคาร์ลอส เซซ่า นูเนส กาโก และในปีล่าสุดในการแข่งขัน เอ เอฟ ซี ฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียที่กรุงเทพมหานคร เราใช้โค้ชมิเกล โรดริเกซอีกครั้ง และผลงานในการแข่งขันฟุตซอล เอ เอฟ ซี ชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงเทพนะครับ วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันยี่สิบสี่ ไทยชนะจีน สาม ประตูต่อหนึ่ง วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันยี่สิบสี่ ไทยชนะพม่า ห้าต่อศูนย์ ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันยี่สิบสี่ ไทยชนะเวียดนาม สองต่อหนึ่ง ที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันยี่สิบสี่ ไทยชนะอิรัก สาม ประตูต่อสอง และล่าสุดวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมา ไทยสามารถเอาชนะทาจิกิสถานนะครับ สาม ประตูต่อสาม ในเวลาแล้วก็ยิงจุดโทษ ไทยเอาชนะทาจิกิสถานเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในรายการฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ ได้สำเร็จ มาดูรายชื่อผู้เล่นฟุตซอลทีมชาติไทยชุดนี้ว่ามีใครกันบ้างนะครับ เริ่มด้วยหมายเลขหนึ่ง อรุณเสนบัตร เกิดวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด อายุ สามสิบห้า ปี หมายเลข สิบสอง คทาวุฒิหาดคำพา เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง อายุ สามสิบเอ็ด ปี หมายเลขสอง ณรงค์ศักดิ์วิงวอน เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด อายุ ยี่สิบหก ปี หมายเลขห้า รณชัย จุงวงสุข เกิดเมื่อวันที่ สี่ มีนา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี หมายเลขหก ธีรวัฒน์สอนวิเชียร เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด อายุ สามสิบห้า ปี เบอร์สิบ อิทธิชาประภาพันธ์ เกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด อายุ สามสิบสอง ปี เบอร์สาม อลงกรณ์จันทร์พร เกิดวันที่ สิบหก กันยา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ อายุ ยี่สิบเก้า ปี เบอร์สี่ กฤษอลันสัญญาลักษณ์ วันที่ สิบสี่ เดือนพฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด อายุ ยี่สิบสาม ปี หมายเลขเจ็ด ปานัทจิติพานุวงศ์ เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด อายุ ยี่สิบห้า ปี เบอร์ สิบสาม เทิดศักดิ์ เจริญพงศ์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เบอร์ สิบสี่ อภิวัฒน์แจ่มเจริญ เกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด อายุ สามสิบสาม ปี เบอร์แปด วรศักดิ์ศรีหลังไพโรจน์ เกิดวันที่ ยี่สิบหก ธันวา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง อายุ สามสิบเอ็ด ปี เบอร์เก้า สุภวุฒิเถื่อนกลาง เกิดวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแแปดสิบเก้า อายุ สามสิบสี่ ปี และเบอร์ สิบเอ็ด มูฮัมหมัด อุสมาน มูซา เกิดวันที่ สิบเก้า มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด อายุ ยี่สิบหก ปี รายชื่อผู้เล่นในการแข่งขัน เอ เอฟ ซี ฟุตซอล ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ จากการที่ทีมฟุตซอลไทยเอาชนะทีมชาติทาจิกิสถาน ในรอบรองชนะเลิศได้ ทำให้ตอนนี้โควต้าของทวีปเอเชีย ได้มาแล้ว สาม ทีมคือทีมชาติไทย อิหร่าน และทาจิกิสถาน โดยตัวเล็กช้างศึกตีตั๋วสมัยที่ เจ็ด ติดต่อกันหลังเคยทำได้ปี สองพัน สองพันสี่ สองพันแปด สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบหก และ สองพันยี่สิบเอ็ด ส่วนโควต้าสุดท้ายอีกหนึ่งทีมจะมีการลงเตะรอบเพลย์ออฟชิงอันดับที่ ห้า ระหว่างผู้แพ้ทั้ง สี่ ชาติ ในรอบ แปด ทีมเนื่องจากอุซเบกิสถานที่เข้ารอบรองชนะเลิศได้สิทธิ์แข่งขันฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ รอบสุดท้ายในฐานะเจ้าภาพ สำหรับฟุตซอลทีมชาติไทยลุ้นคว้าแชมป์เอเชียสมัยแรกหลังจากเคยทำผลงานได้ดีที่สุด ในศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย ด้วยการ เข้ารอบชิงชนะเลิศ สองครั้งแต่แพ้อิหร่าน ศูนย์ต่อสี่ ในปี สองพันแปด ที่ไทยเป็นเจ้าภาพและแพ้ญี่ปุ่น หนึ่งต่อหก ในปี สองพันสิบสอง ที่ ยู เอ อี อย่างไรก็ตามในนัดชิงชนะเลิศ ถึงแม้เราจะแพ้หรือชนะ เราก็มาไกลเกินความคาดหมายแล้ว กับฟุตซอลทีมชาติไทยที่ทำผลงานได้อย่างต่อเนื่อง และสม่ำเสมอในการเข้ารอบสุดท้ายฟุตซอลชิงแชมป์โลก ในระยะเวลา เจ็ด ครั้งติดต่อกันซึ่งเป็นสถิติที่สวยงามและเป็นการทำงานที่มีคุณภาพมาก อยากให้ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยรักษามาตรฐานและผลงานในการแข่งขันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังคลิปจนจบนะครับ ฟุตบอลไทย คนไทยไม่เชียร์ แล้วใครจะมาเชียร์ ฟุตบอลนอกแค่สะใจ บอลไทยอยู่ในสายเลือดนะครับ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการพัฒนาคลิปนะครับ คลิปหน้านิรันดร์บอลไทยจะมีอะไรมาฝากเพื่อนๆนำเสนอเพื่อนๆนะครับ ก็คอยติดตามกันได้ในช่องทางของ นิรันดร์บอลไทย